สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมครับ วันนี้ฮะผมจะมารีวิวอุปกรณ์ตัวหนึ่งครับที่มีชื่อว่า Charge Sync Dock ครับผมชาร์จบวก Sync Dock ครับผมเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ฮะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับผมนี่ฮะสามารถใช้ได้กับโทรศัพท์มือถือที่ใช้สายชาร์จอยู่ 3 ชนิดครับก็คือ 1 Micro USB 2 ตระกูล Apple นะฮะ iPhone ทั้งหลายแหล่ครับที่ใช้สายชาร์จแบบมาตรฐานครับและ 3 แบบ Type C ครับซึ่งการเลือกซื้อเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ฮะเราจำเป็นจะต้องเลือกซื้อให้ถูกครับผมหากซื้อมาผิดฮะก็ไม่สามารถใช้ร่วมกันได้ครับ อุปกรณ์ตัวนี้ราคาประมาณ 99 บาทครับผมได้ฝากลิงก์ไว้ในช่องคำบรรยายเรียบร้อยแล้ว หลังจากดูรีวิวเสร็จใครชอบอยากจะใช้ก็ไปกดสั่งซื้อได้ครับจาก Shopee ฮะผมไม่ได้ขายเองนะครับไปดูรีวิวเจ้าตัวนี้กันดีกว่า อุปกรณ์ตัวนี้ครับอย่างที่บอกฮะตอนที่เราเลือกซื้อครับก็จำเป็นต้องเลือกให้ดีฮะเขาจะมีบอกให้เรียบร้อยเลยนะครับว่า for อะไรนะครับผมสำหรับตัวนี้ฮะ for นู่น for นี่ for นั่นฮะก็จะบอกว่าเป็นสำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Type C อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ฮะเขาจะเขียนบอกไว้เลย ถ้าเป็นของ iPhone เขาจะบอกเลยว่าของ iPhone iOS นะครับผมหากว่าเป็นแบบ Micro USB ครับที่เขาเขียนเขาก็อาจจะเขียนไว้ว่าเป็นแบบของ Samsung ของอะไรแล้วเขียนตรงนี้ว่าเป็น Micro USB ครับเรามาดูในส่วนของแพ็กเกจกันก่อนฮะเจ้าตัวนี้ก็ทำมาน่าสนใจฮะออกมาสักพักใหญ่ๆแล้วครับผมก็ว่าจะซื้อมารีวิวให้กับคุณผู้ชมหลายครั้งแล้วก็ไม่ได้ซื้อสักทีครับครั้งนี้ก็มีโอกาสได้ซื้อมารีวิวครับผมอ่ะเมื่อแกะออกมาครับเราจะพบว่าตัวของเขานะฮะก็จะมีอยู่หลายสีครับเราดูข้างกล่องนี้ได้ฮะว่ามีสีอะไรบ้างมีทั้งหมดอยู่ 6 สีสำหรับเจ้าตัวนี้ก็เป็นสีทองครับคุณผู้ชมฮะเหมาะกับคนทองทองอย่างผมใช่ไหมฮะเจ้าตัวนี้ครับออกมาสวยงามทีเดียวครับมีสายแบบสายชาร์จอยู่ในตัวฮะเป็น micro USB ครับต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ก็ได้ ต่อเข้ากับหัวชาร์จทั่วไปก็ได้ หรือจะต่อเข้ากับpower bank ก็ได้ครับ ตัวสายนะฮะยาวประมาณ 1 เมตรครับ เท่าที่ลองดูตอนนี้ฮะตัวสายนี้ 1 เมตร ก็เพียงพอต่อการใช้งานครับผมลักษณะของเขาก็คือตัวรอบๆของเขาฮะเป็นพลาสติกครับ แต่ว่าตัวที่อยู่ที่ต่อกับโทรศัพท์มือถือเนี่ยเป็นยางครับ ตรงพื้นด้านล่างก็เป็นยางเพื่อว่าป้องกันไม่ให้มันลื่นครับคุณผู้ชมครับเวลาที่เราจะใช้งานครับ เราก็จะเอาเจ้า USB ตรงนี้เสียบเข้ากับอะไรก็ได้ฮะอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับจะเป็น power bank แบบที่เราจะทำกันตอนนี้ก็ได้ครับผมเสียบเข้ากับ power bank เนาะ จากนั้นฮะเตรียมโทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะเวลาเลือกซื้อดูให้ถูกครับว่ามันเป็นขนาดไหนฮะแล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยครับตรงๆครับผมคุณผู้ชมฮะเสียบปุ๊บเข้าไปครับผมนี่ฮะก็จะเป็นการชาร์จแบตเตอรี่ไปด้วยพร้อมกับทำการใช้งานโทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมไปด้วยเลยครับนี่ฮะสามารถจะใช้งานไปได้แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ไปได้ในตัวฮะดูตรงนี้ครับมีการชาร์จแบตเตอรี่เกิดขึ้นนะฮะปุ๊บเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่เป็นข้อสังเกตนะครับก็คือเจ้าตัวเนี้ยเขาทำงานในลักษณะแนวตั้งเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับหากว่าเราจะวางในแนวนอน ก็จะไม่สามารถใช้ประโยชน์จากเจ้าตัวนี้ได้ครับแต่ข้อดีก็คือว่าเราพกเจ้าตัวเนี้ยไปที่ทำงานไป เที่ยวไหนต่อไหนนะฮะวางที่โต๊ะทำงานอะไรของเราหรือดูเล่นนะครับ ก็สามารถที่จะชาร์จไปได้พร้อมกับใช้งานเจ้าโทรศัพท์มือถือของเราไปได้ด้วยครับ ก็ถือว่าสะดวกมากๆกับราคาขนาดนี้ครับ แล้วก็มีความสวยงามฮะที่สำคัญตรงนี้แหละครับแหมเราจะ DIY ทำเองได้ไหมทำได้ครับ แต่ในเรื่องความสวยงามดูดีบางทีมันก็โอเคครับ และหากใครอยากจะทำเป็นของขวัญนะฮะเอาสติกเกอร์สวยๆ หรือว่าเอาตัวอักษรสวยๆ จากร้าน 20 บาทมาแปะเป็นชื่อคุณผู้ชม คนที่คุณผู้ชมอยากจะให้เป็นของขวัญตรงนี้ได้ฮะรับรองว่าถูกใจผู้รับอย่างแน่นอนครับ ชอบใจอย่าลืมกด subscribe ครับ ติดตาม Zad Channel ฮะพบกับสาระดีๆ จากเราได้เป็นประจำทุกวันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ